ปิ้งไส้กรอก อ่อมบักหอย แมงวัน เห็ดตาโล่ มัชรูม ตาโล่ เป็นไง กินมือเดียวพี่น้อง กินได้ข้างเดียว
บอกเลยฟัง ลงไป
ไม่แดง กินเหล้าได้มือเดียวอะไรกินเหล้าได้แกงได้สองมือ
<laughs>
<laughs> หมดแล้ว
เอามาลาบกุ้ง
เสียงพัดลม
อืม เพราะว่าเครื่องบินมาทางฟ้าเนี่ย
พี่น้องปิ้งไส้กรอกนี่ตื้อ
อืมแนวนี้คนจั่งแซ่บ
อืมต้องแซ่บ อือหือ
ว่าดอกหน่อยๆคือดอกน้อย
เขาบอกมาเฮ็ดตะโหลเขาทั้งมันเยอะแยะ
เขาขาหันศพเยอรมัน ในไทย ตำรวจจับได้หมดแล้วล่ะ
อืม
แต่ตู้เย็นบนลงแม่ไว้ แจ้งเงียงก็มาบอกมาเพี้ยไป
ว่าได้เฮ็ดสม อืมม่อนคือมาพอดี
เอาละ
อ้อ
อืม จอดปั่นล่มไว้ให้พยาวัฒน์นะ น่ะไปรับหลานมา มากินข้าว My พัน my hands อืมมันเป็นมาแล้วเซเว่นมันมาหอบกระสอบนึงแล้วแล้วแอลอืม
มันมา
อืม
มันไม่จับตาเลยล่ะ
พูดมาหำคุณขอบคุณครับยัง
อ่า
อืมแน่ยังเสียมึงขอบคุณครับเป็น <laughs> เวลายิ้ม
ไปกำลัง
อืม
Mama?
อะไร
Kaugummi?
เอามึงไปบ้านอะไรหา
นาย
มาในไทย
คนน่ะพ่อประเห็นของหลายๆมาทำชาแบงของเจ้าของเด้เป็นรถใหม่มาแทนทีพี่น้องรถเก่าออกรถใหม่ <laughs> เปลี่ยนรถ อันนี้อร่อยบุญอันไส้กรอก
เดี๋ยวเอาจานนี้วาง
ดู
จานนี้
แก้วมังกรดากอนฟรุตเอ้ยพี่น้องแก้วมังกร
โอเคแล้วก็พีแบบ
ปีกล้วย
มีใครจะเอาเลยไหมคะ
คนน่ะ
เออ
สั่งกุ้ง
เดี๋ยวแม่แกงหอยก่อนนะเนี่ย
สั่งกุ้งเฮ็ดน่ากินอ่ะ
ได้ตักให้ตาก็ได้นะไม่ มันมีทัพพี
ไม่มันมันมี
มันมีทัพพีมันเอาเอานี้ก็ได้ใช่ไหม
ฮะ
เอาจองใหญ่ๆเนี่ย
เออแล้วก็เอาเอาวางไว้นี่อย่าเอาไป
ข้าวเหนียวทุเรียน
อย่าเอาไปลุยอีกเออ
ข้าวเหนียวทุเรียนยังก็ข้าวเม่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเม่าจ้า
เออข้าวเม่าอ่าโอเค
ข้าวเม่า โอ้ย
Mama,
อ๋อโอเคได้
ฮะ
Mama, wie viel ist Hasip?
ห้าสิบ
Ja.
ได้บ่สะดอก
ห้าสิบอีกฟุ้นสิบ
ได้บ่ยายซิไป
Ähm.
แซ่บเด้อ
โอเคโอเค
มันตัวเล็กอยู่ลูกปล่อยเขาลงไป
Soll ins Wasser?
เขาตายหรือยังเขายังไม่ตายใช่ไหม
Nein.
ถ้าไม่ตายก็โยนเขาลงน้ำไปเลยน่ะเออ
ฮอตน้องบอกว่าพี่ฮอตพี่ฮอตปล่อยมันซะนะ
Ja!
มันตายแล้วเดี๋ยวเฮ็ดนั่นน่ะก็ตาย
เอา เอาโอ้ยบีบมันเลย
คุณคุณคุณ ไปตายแล้วเอาใส่กระสอบกลับบ้านเลยถ้าอย่าง นั้น
Nein, da, da bewegt noch Hund.
อ่า
นายที่สิ้นโทษแล้วน่ะปล่อย
อ่า
Nein, er bewegt
นั่นก็ปล่อยน้องลงไปโยนไปไกลๆโยน
โอ้ตัวนั้นใหญ่
โยนโยน
โอ้
เออไปไม่ตายแล้วทีเนี้ย
อืม
ไปเนี่ยอืม
จ้า โอ้คุณหุ่นจากทางลัดมากนะ
เดี๋ยวเสียทางใหญ่ๆอยู่
อืม
โอ้ตัวใหญ่อยู่หำน่ะอันนั้นปลาอีหยังพอ
Piotr, kannst du mir einen kleinen Fisch geben?
ปลาอีสกโอ้งามอยู่ได้หำโอ้แต่ว่ากะก้างหลายเนาะ
Wow! <laughs>
จักปีนี่ตัวนี้
Ich will Mini-Fische.
โอ้คือตัวใหญ่แท้
เอออันนี้ตัวใหญ่อยู่
บายปล่อยรุ่นเดียวแล้วไปกิน
Mama, ich will endlich wieder Mini.
สูบน้ำบางแล้วน้ำบกแล้วนู้ทางอ่ะร้อยเนาะ
อืม เจ้าบ่ไหวปิ้งบ่ไปอีสก
Mini Fisch. Ich will Mini Fisch. Ihr hört?
โอ้ปลาก็กลุ่มตัวนี้
มันก็คุ้ม แล้วนี่ละเขาเอิ้น
Mini Fisch. Kannst du mir geben? Mini. Mini. Mini.
มาถึงไงคือเขี้ยว
Ich will Mini Fisch.
เสียง
ห่วยกินทั้งปลากินทั้งหมกหอยได้ดิ
เออ
แตง
ไป
เรียบร้อยเลยฟ้า
เออไปเลยไปเลย
เป็นมาล่าง
มันเป็นหยัง
ฮะ
มองสนาม
อืม
นะโพสไปหันกลับมาถือเดียว
อ้าวมันก็แล่นไปหันเนาะ
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
Mama,
ตัวน้อยบ่เอา
Mama, ich mach das in den nächsten Fisch rein, den kleinen.
ทางเก็ดเส้น
อืม
Dann erstickt er.
ตัวน้อยจังบ่ถือ
อันนี้ อันนี้อันนี้
Mini, Mini.
อันนี้ถือถือว่ามองใหญ่มองหน่อยนี่หำ
น้องหน่อย
มองหน่อย
ห้องสามเส้นเคิงหนึ่ง
อืม
Mini, ich will Mini.
เอาอยู่บ่เนี่ย
ป้าฝามีแต่ใส่นี่บ่หำ มอง มองพงก็ใส่นี่แหละเนาะ
Mini, bitte komm jetzt, Mini, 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 Mini.
หน่อย
โอ้ยคุณ
ลงแม่แหก
มันตายง่ายๆสัมปกุมเลย
ไป
แค่นี้ก็เดียวแหละ
Ey, ich will, ich will Mini.
นายปล่อยเขาลงน้ำเลย
เฮ้ยยังไงนี่
โอ้ปลานิน
ไปเลย เอาอยู่บ่
บ่มันได้มันดอก
เมียนมันตัวหน่อยอยู่ยิ่งจอยอยู่
ปล่อยมันซะ วันนึกว่าปากกา
อืมปล่อยคือไก่
กิจกรรม ขุนตกได้หำ
คุณเอาไปเลย
ได้จักโตเหรอ
ได้หลายอยู่
Ich will gucken.
อิ่มบ่ย้อน
เดิงสอบ
บาทเดียวพี่น้องพอแล้วเอาแต่พ่อกิน
Mama, wo geht Mama? Mama, wo kannst du
โอ้พอแล้ว
Mama,
หื
kannst du mir fragen?
โอ้พอแล้วพอแล้ว
Ich sehe nicht.
ไป
Kannst du jetzt fragen, wo er hingeht jetzt? Bitte.
ฮอตแกนะเฮาเซอร์
Zu uns?
ย่าให้ฮอตเอาไปส่งไว้ตรงนั้นเดี๋ยวแม่เดินไปได้ไหม
Kommt das?
รีวิว
Hm?
เอา
เฮ้ยเหรอกุ้ง
ได้ป่นได้ก้อยแล้วพี่น้องกลับบ้านได้บันทีมงาน ตกป่าสิบนาที ฮะ